เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แล้วครับมาถึงช่วงสุดท้ายผ่อนคันเร่งกันสักนิดหนึ่งดีไหมครับ
ผ่อนคันเร่ง ดีค่ะ
ไปกันที่อะไรที่มันสวยๆงามๆสักนิดหนึ่งเป็นความน่ารักของผู้คนน่ะ
ค่ะ
วันนี้หลายที่เขาส่งมอบรับมอบงานส่งมอบรับมอบตำแหน่งกัน
ใช่ค่ะว่าเป็นวันทำการวันแรกนะคะ
วันนี้ที่กองทัพภาคที่ 1มีการส่งมอบตำแหน่ง
อืม ค่ะ
และรับมอบตำแหน่ง
อืม
แม่ทัพภาคหนึ่งคนเดิมก็คือบิ๊กเคพลเอกเทพพงศ์ทิพยจันทร์ ได้มีพิธีได้ทำพิธีส่งมอบงานให้กับบิ๊กแดง
ค่ะ
พลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์
คงสมพงษ์
แม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่
ใช่แล้ว
นะครับก็น่ารักดีก็น่ารักดี
มีไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก็น่ารักดี ก็น่ารักดี
อืม
มีสองประเด็น
อืม
ในพิธีรับมอบส่งมอบตำแหน่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งเอาประเด็น hardcore ก่อนก็แล้วกันนะครับ
อืม hardcore นะ ว่า
บิ๊กแดงแม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่ประกาศ ในยุคของผมต้องไม่มีเรื่องการปฏิวัติ ประกาศสนับสนุนรัฐบาลและคสช.
อืม
ประกาศประคองประเทศสู่การเลือกตั้ง ตามรถแมพ
ใช่แล้ว
ชัดเจนไหม
ชัดเจน ไม่ต้องไม่ลือกันอีกจะปฏิวัติซ้อนนะคะ นี่สยบข่าวลือเลยแม่ทัพภาคหนึ่งค่ะ
ทำไมอยู่ๆจึงพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ไปดูข้อความที่สองของการให้สัมภาษณ์ ระหว่างพิธีรับมอบส่งมอบตำแหน่งกันเช้าวันนี้
อืม
แม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่บอกว่ายังมีพวกเว็บไซต์ ยังมีใครบางกลุ่มในโซเชียลที่บิดเบือนที่โจมตีผู้หลักผู้ใหญ่เราต้องดำเนินการ แต่ยืนยันเอาอยู่ภาพรวมสถานการณ์เอาอยู่เรียบร้อยดี
ใช่ค่ะเอาอยู่แต่จะจัดการกับกลุ่มเหล่านี้แหละในโซเชียลมีเดียกับเว็บไซต์ต่างๆนะคะ
ผมไม่แน่ใจมันไปเชื่อมโยงอะไรอย่างไรกับคนใกล้ชิดป๋าเปรม
อืม
อยู่ๆคนใกล้ชิดป๋าเปรมก็ออกมาแจกข่าวเป็นประเด็นสองประเด็นด้วยกันประเด็นที่หนึ่งเช้าวันที่1ตุลาคมคณะนายทหารที่เข้าพบป๋านั้นเป็นเรื่องของการไปอวยพรไปขอพรไปเยี่ยมเยียนซึ่งปกติก็จะมีอย่างนี้เป็นระยะระยะ
อืม เป็นระยะแล้ว
ประเด็นที่สองป๋ายังแข็งแรงออกกำลังกายทุกเช้าและทุกเดือนไปตรวจสุขภาพที่พระมงกุฎ
อืม
ทราบแล้วเปลี่ยนเข้าใจตรงกัน
ไม่ต้องไปลือกันให้เยอะ
ถูกต้อง
สารพัดข่าวลือยืนยันกันตามข่าวจริงดีกว่า
ต่อไปนี้เป็นมุมน่ารักน่ารักระหว่างพิธีรับมอบส่งมอบตำแหน่งแม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่
อืม ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ
นะ
ก็มีกำลังใจค่ะอืม
น่ารักน่ารัก นี่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าแม่ทัพแดงเนี่ย มีลูกสาวและลูกชาย
ค่ะ
รับราชการทหารทั้งคู่
ใช่แล้ว
ผู้ชายนั้นเรียกกันว่าผู้กองพลุ
ค่ะ ผู้หญิงเป็นคุณหมอค่ะ เป็นคุณหมอทหารสวยด้วยนะคะ หมอเพลินค่ะ เห็นรูปนะคะคุณผู้ชมจะเห็นรูปน่ารักอ่ะ
ไปดูสิครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลูกสาวแม่ทัพภาคหนึ่งคนใหม่นะ
น่ารักนะ
หมอเพลินเป็นหมอทหารหมอพระมงกุฎนะ
สวยอะ หน้าตาคมเข้มอะ หมอเพลินสวย
สวยไหม ก็แม่สวย
แม่สวยค่ะ
แม่สวย
ดร. กิติกาก็สวยนะคะ
ส่วนคุณพ่อนั้นโครงหน้าเข้มอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ลูกชายบิ๊กจ๊อดโครงหน้าเข้มอยู่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะลูกสาวออกมาสวยเข้มเลยนะคะลูกชายก็หล่อด้วยนะ
นะ เอ๊ะไปดูหน้าลูกชายนิดหนึ่งมีไหมหน้าลูกชาย
เขาบอกวันนี้ทั้งหมอเพลินแล้วก็ผู้กองพลุนะคะ
นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะผู้กองพลุเห็นไหมฮะ
นี่หน้าเข้มเหมือนกัน
ตรงกลาง
ใช่ค่ะ
ในภาพครบลูกสาวลูกชาย
ใช่ค่ะ
ซ้ายสุดก็คือหมอเพลินตรงกลางนี่ผู้กองพลุ
กำลังหัวเราะ ผู้กองพลุค่ะ
ขวามือก็คือคุณพ่อ
มาให้กำลังใจคุณพ่อกับตำแหน่งใหม่วันนี้ค่ะแต่เขาบอกยังเขินเขินสื่อ เขินเขินสื่อนิดหนึ่ง
ก็ควรจะเขินก็ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัว
ใช่ค่ะ
เอาละครับเอาละครับจับตาเส้นทางของบิ๊กแดงให้ดีๆนะฮะ ปีหน้าอาจจะปีหน้าหรืออย่างช้าสุด2 ปีอาจจะขยับขึ้นลาย5เสือทบนะ
ค่ะ
เผลอๆปีหน้าจะได้ขยับขึ้น5เสือทบนะทำเป็นเล่นไป
ค่ะ
กลายเป็นแคนดิเดตผบ.ทบ.คนต่อไปได้เลยนะแม่ทัพแดงเนี่ย
นั่นแหละค่ะคือประเด็นที่ต้องจับตามองหลังจากนี้นะคะก้าวจากแม่ทัพภาคหนึ่งไปค่ะ
ใช่ใช่ ปิดท้ายด้วยอะไรที่มันน่ารักน่ารักกันนะครับ เอ๊ะเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ 2 ตุลาคมค่ะวันเกิดค่ะ
เมื่อวานเป็นวัน เกิดใครฮะ
Happy Birthday พลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินยังจำกันได้ไหมคะอดีตผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ครับผบ.ทบ.
อบอุ่น
คนใหม่ ก็ นักรบหมวกแดงก็เป็นรุ่นน้องป่าหวายรุ่นน้องของผบ.สนธิบุญยรัตน์กลินดังนั้น
ค่ะ เมื่อวานนี้
สังคมจึงให้ความสนใจกับภาพนี้ครับเป็นภาพของผบ.ทบ.คนใหม่
ใช่ค่ะพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ค่ะผบ.ทบ.คนใหม่
พลเอก นำ คณะนายทหารจาก
กองบัญชาการกองทัพบก
ไป
อวยพรค่ะ
ที่ไหน
ที่นะคะย้ำนะคะไปอวยพรนะคะภายในกรมทหารราบที่11รักษาพระองค์ค่ะ
ทำไมไปอวยพรในราบ11
ก็เป็นบ้านพักของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินเปิดบ้านพักให้เข้ามาอวยพร
บิ๊กบังยังมีบ้านพักอยู่ในราบ11
ถ้าดูตามนี้นะ <laughs> เปิดบ้านพัก
ในราบ11มันเป็นของหลวงไม่ใช่เหรอ โอเคจ
จบกันตรงนั้นไป
บไปกันอีกรูปหนึ่งดีกว่าไปกันอีกรูปหนึ่ง ปิดท้ายด้วยรูปนี้ดีกว่าเอารูปขึ้นเลยนะ น่ารักจังเอารูปขึ้นเลยนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพส่วนตัวที่เราไปเกี่ยวมาจาก
ครอบครัว
Facebook ของเป้ยปานวาด
ใช่ค่ะสะใภ้คนสวยค่ะลูกสะใภ้คนสวยของบิ๊กบังค่ะ
ครับเป็นภาพส่วนตัวฉลองวันเกิดกันภายในครอบครัวนะครับภาพที่หนึ่งดูภาพที่หนึ่งสิครับ ด้านบนสุดของภาพนะครับก็จะมี
อบอุ่น
รูปของบิ๊กบัง
ค่ะ
ซ้ายขวาเป็นลูกชายสองคน
ใช่ค่ะลูกสะใภ้
และที่นั่งอยู่หัวโต๊ะนั่งกับพื้นที่อยู่หัวโต๊ะนั่นก็คือ
เป้ยปานวาด
หนูเป้ย
นี่แหละค่ะสะใภ้คนสวยค่ะ
สะพายคนสวยไปดูอีกรูปหนึ่งฮะ
อันนี้น่ารัก
รูปนี้น่ารักจริงๆไปดูอีกรูปหนึ่งนะฮะ
อันนี้น่ารักจริงๆนะคะ
ไปดูอีกรูปหนึ่งนะฮะ เอาละครับ
อันนี้ดูภาพนี้แล้วมีความสุขค่ะ
น่ารักฮะ
หลานรัก
เห็นเด็กน้อยคนนี้ไหมฮะชื่อน้องโปรด
น้องโปรดน้องโปรด
ชื่อน้องโปรด
น้องโปรดค่ะน้องโปรด
เป็นลูกของเป้ย
ใช่ค่ะ
หลานของบิ๊กบัง
ถูกต้องค่ะ
ก็ไปร่วม happy birthday กับคุณปู่
ใช่ค่ะไปเป่าเค้กนะคะเค้กเป็นรูปรถถังด้วย
ไปเป่าเค้กรูปอะไรนะฮะรูปรถถัง
เป็นรูปรถถังค่ะเค้กค่ะ
อ๋อเป็นคลิปด้วยนี่ฮะน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ
ไปดูคลิปไหมดูคลิปสั้นๆ
น่ารักจริงๆ
น้องโปรดกระเป๋า
อ่ะโอเค
ปิด
เอาจบด้วยอะไรที่น่ารักน่ารักแม้เสียอย่างเดียว บิ๊กบังยังไม่ยอมย้ายออกจากราบ11นะ
จบข่าวค่ะวันนี้หมดเวลานะคะเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ